นี่เราจะมาเก็บผักกันนะคะ นี่ มะเขือพวง นี่นะคะมะเขือพวง มีน้อยมาก ไหน นู่น นี่ เดี๋ยววันนี้เราจะแกงเนื้อกันนะคะ ฮะ ว้าย
มะเขือดิ้น
มะเขือมีน้อยใช้สอยให้ประหยัด มีต้นแล้วหยุมแล้วหยุม พอมั้ง ไปเดี๋ยวเราไปเก็บ ผักกันอีกนะคะ เก็บกะเพรากันดีกว่า กะเพราโคตรงามอะ หมาไม่เป็นหมาไม่อาบน้ำไง ไปทำกับข้าวดีกว่า หัวจะปวด
โอ้ไม่ต้องกินแล้วกับข้าววันเนี้ย มืด
เอาไฟวันนี้ได้หมด
ล้มโดนปะ
นี่เราก็กำลังเด็ดกะเพรานะครับ
อันนี้เป็นมะเขือพวงที่เราเก็บมานะคะ เดี๋ยวเราจะเด็ดมะเขือพวง หมา
มีพลังงานบางอย่าง
ดูมะเขือพวงนี่ มีลูกน้อยๆๆกำลังโตเลยอะ วันนี้มาทำกับข้าวให้แม่นะคะ วันนี้มาทำกับข้าวที่บ้าน ก่อไฟ3 ชั่วโมงแล้วเนี่ย
เอาให้เสร็จก่อนเถอะพี่กลัวไฟพี่จะโซมก่อนไง
อ๋อ
เออให้เองทำมาก่อน
3 ชั่วโมงแหละใช้ให้ก่อไฟ
เดี๋ยวพี่กรอบมันติดปุ๊บ เองทำเองก็หั่นเสร็จเองไม่เสร็จ ถ่านมันก็เปลืองไปเปล่า
ขี้โม้
ก็มันจะติดมันติดยากไง
เขาไม่เรียกว่าโง่เขาเรียกหัวการค้า เขาเรียกว่าประหยัด เนี่ยถ้าพี่ก่อติดตั้งแต่ลงไปเก็บมะเขือป่านนี้มันก็โตไปแล้วพี่ก็ต้อง ใส่ทานใหม่
ติดแต่ก็ยังไม่อยากจะก่ออยู่
อะไร
ติดหรือยัง
นี่ติดแล้วมะเขือคุณเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วเนี่ย
ล้างได้อะไรเสร็จหนูเผลอหั่นมายัง รอแป๊บนึง
ล้างหมดแล้วนะ
มันเนี่ยมันติดแล้วไง แต่พี่เป่าไว้
มันมีจุดเบาเลย
มีเมื่อกี้เป่าให้มันดับไงเราจะติดแล้วเป่าให้มันดับไปก่อนกลัวไปแล้ว
มันไม่เจอใช่ไหม มันติดผ่านแล้วหรือเปล่า
ติดแล้วเนี่ย
กักมะพร้าวน่ะที่เห็นไฟแดงๆน่ะ
ถ่านก็มียังติดอยู่ข้างล่าง มันเป็นถ่านไฟเก่ามันกำลังคุ น่ากลัวเลยมา จมูกอะ แก้ม
เดี๋ยวมาเดี๋ยวนั่ง
โครม เห็นไหมมันติดอยู่เลยดูสิ เนี่ยแหกตาดูดิ
จะตกอ่ะ
ไปเป้าดับก่อน
ตรงอ่ะ ทำไมไม่หันหน้าเตาทางพัดลมล่ะ
เดี๋ยวมันลุกไวเกินไปทำไงถ่านโสมอีก
โอ้ยใส่เพื่อถ่านอะไม่รู้จะสอบ
นี่เราจะแกงหมูนะคะ
โอ้ยมันเปื้อน โอ้โห
อะไรแล้วก็จับนี่จับเราไง
จะไปบ้าน
ไปบ้านก็ไปสิเออ
เกลียดอาบน้ำ
เป็นคนขี้เกียจอยู่แล้วนี่
ไปไปหน้าตัวเองไปไป ไปไป ตกปกเล่น
ตบปากใครวะ ฮะ
หมา
อย่าต้องเก่งใหม่โอ้ยตีตัวหนึ่ง
บาทตังตลาด
เบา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 ยัง ใจร้อนยังไฟ เบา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 ยังไม่
นายถ่ายจับเวลาการก่อไฟนะ ก็เผาขนตาให้
อีฉางก็ที่กว่าตายยาวกว่า
นี่อย่างน้อยผมก็ยาวครับ
ยาวกว่า
เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันเลยนะคะ
ใส่พริกเลย
เดี๋ยวเราจะเอาพริกแกงใส่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาน้ำใส่ลงไป เติมน้ำใส่นะคะ
อีก โอ้
ก็เดี๋ยวรอให้มันเดือดก่อน ค่อยใส่หมู ลืมเอาไฟมาเนาะ มาเย็นด้วย เดี๋ยวเราจะใส่เนื้อหมูลงไปเลยนะคะ ก็จะคนๆให้เข้าพริกแกง เดี๋ยวเราจะรอสุกนะคะ แล้วค่อยปรุง รอหมูสุกก่อน เดี๋ยวเราจะปรุงรสชาติกันนะคะ ใส่ซอสหอย
อ๋อ
แล้วก็ซีอิ๊วนะคะ
อ๋อ
น้ำปลา
อ๋อ
แล้วก็ตามด้วยผงนัว
มาเป็นก้อนเลย
ใส่มะเขือพวงนะคะ มะเขือกระโดดได้
ร้อน เดี๋ยวรอสุกน้ำมะเขือสุก
เดี๋ยวเรามะเขือสุก เดี๋ยวเราจะใส่ กะเพรากับพริกนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ กะเพรากันเลยนะคะ
รอก่อนรอทำกับข้าวเสร็จก่อน
รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้ว่าอยู่วันใด
แล้วก็ใส่พริกลงไปเลย
ลืมไปไม่ใช่หมา
เดี๋ยว เออเย็บ กัดละกัดละ
ตบใครเมื่อกี้
ก็ตบเองก็ดิตบใครอะเองไม่รู้เรื่องหรือตบเองอะ
โอ้ย
ฮะ เดี๋ยว อย่า
เสร็จแล้ว มาตักใส่นี่เลย สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตักใส่ถ้วยเลยนะคะ หน้าตาน่ากินมาก
อย่า
ฉันต้องไงไม่ได้กันแม่ ยิ้มก่อน
เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปใส่ตู้ หยุดแต่กันเลย